ท่านผู้ชม ผมดูดีสักเรื่องหนึ่ง ตีหนึ่งห้าสิบเจ็ดนาทีเกือบตีสองของวันที่สิบสามสิงหา วงจรปิดริมถนนสายสุพรรณบุรีกาญจนบุรีใกล้สามแยกไฟแดงตลาดใหม่ร่างหัวรางหวายที่พนมทวน จับภาพ สิบล้อบรรทุกหมูพุ่งชนท้ายรถกระบะ รถบรรทุกหมูพลิกคว่ำไปชนเสียหายอีกหลายคันบ้านเรือนริมทางก็เสียหาย เหตุการณ์นี้ หมูที่บรรทุกมาตายหนึ่ง บาดเจ็บเก้าสิบเก้าตัวท่านผู้ชม
มีภาพวิดีโอกล้องวงจรปิดนะคะ เนี่ยค่ะกระบะสีแดงจอดติดไฟแดงอยู่พอไฟเขียวกระบะก็ขับออกไปจังหวะนั้นสิบล้อบรรทุกหมูมาจากด้านหลังด้วยความเร็วแล้วพุ่งชนท้ายกระบะคันสีแดงค่ะ
อืม
กระบะนี้พลิกคว่ำเสียหายส่วนสิบล้อบรรทุกหมูก็พลิกตะแคงแล้วไถลไปชนอีกหลายคัน พุ่งเข้าไปชนบ้านเรือนประชาชนที่เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านหมูกระทะตรงนั้นด้วยนะคะได้รับความเสียหาย
อืม ปรากฏว่าคันเกิดเหตุบรรทุกหมูมาถึงหนึ่งร้อยตัว
ฝาปิดท้ายรถเปิดออกหมูก็เลยกระเด็นตกมาอยู่บนถนนหมูก็ร้องด้วยความเจ็บปวดเนี่ยค่ะจากแรงกระแทก
จากแรงกระแทก บาดอาจเสียชีวิตคาที่หมูเนี่ย
ถูกแรงกระแทกตายไปหนึ่งตัวอีกที่เหลือเก้าสิบเก้าตัวได้รับบาดเจ็บค่ะ
อืม หลังเกิดเหตุ คนงานกับมูลนิธิต้องช่วยกัน กวาดต้อนหมูให้ไปอยู่ในรถอีกคันหนึ่งอย่างทุลักทุเลใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง รถราคนอื่นเสียหายไปอีกสามคัน ร้านหมูกระทะอีกต่างหาก นี่บังเอิญอีกร้านหมูกระทะ
ค่ะ
โอ้โห สรุปก็คือสิบล้อบรรทุกหมูร้อยชีวิต ฝ่าใช่ไหม
ฝ่าไฟแดงอ่าไม่ใช่ฝ่าไฟแดงคือพุ่งมาด้วยความเร็วแล้วชนท้ายคันข้างหน้าค่ะ
เออ อืม เนี่ย คือกวาดมาเลยแบบนี้
ค่ะ
หกนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้ได้กลับมาครับ